ละหนึ่งร้อยคะแนนเต็มนั่นเองครับ
ครับผมนะฮะ
ประกอบไปด้วย
พิเศษของน้องๆเนี่ยยี่สิบห้าคะแนน
ไหวพริบในการตอบคำถาม ยี่สิบห้าคะแนน ยังไงบ้าง
พูดได้เลยนะฮะก่อนที่ก่อนก่อนที่จะทำการแสดงในรอบของการโชว์ความสามารถ
ได้หมดเลยนะครับ
ครับผมนะฮะ ใครจะได้รับรางวัลชนะเลิศคือได้รับรางวัลทั้งหมดนะฮะบุญอาจนะครับจากเทศบาลตำบลรั้วใหญ่ครับ ราชการเยาวครุฑ
แต่ละคนมีความสวยงามมากๆเลยทีเดียวนะครับนะครับคืนนี้เรารู้สึก
หมายเลขสามนะครับนางสาวนิชการเยาวครุฑนะครับร้านคุณตูน Wedding Love เดินแต่ละคนนี่โอ้โหนะฮะไม่ใช่เดินกันง่ายๆนะครับ เจ ไอ
ใช่ครับนะครับเพราะว่าอยู่บนส้นสูงด้วย
เราก็ต้องฝึกฝนมาเป็นอย่างดีนะฮะ
พี่มิเคยเคยลองลองทดสอบไหมครับว่าเวลาไปใส่รองเท้าส้นสูง
เป็นกำลังใจให้กับผู้เข้าประกวดทั้งสิบคนนะฮะ เอาล่ะพร้อมกับสายสะพาย โอกาสนี้นะครับขอเรียนเชิญนายธีรินทร์ปัทมะ
หมายเลขเก้าครับ
หมายเลขเก้านางสาวราชาบำรุงจิตนะครับเดินมาได้ลงไปพักผ่อนสักครู่หนึ่งก่อนนะฮะขอแสดงความยินดีด้วยนะครับแต่ละ
เรียกร้องสิทธิของกลุ่ม แอล จี บี ที คิว มากขึ้น
เป็นเรื่องของทุกคนค่ะ และทุกคนควรที่ได้รับสิทธิมนุษยชนที่เท่าๆกัน
สำหรับคำถามหมายเลขหนึ่งนะคะ จุดเด่นของจังหวัดสุพรรณบุรี
ณคุ้มคุณแผนวัดแค ขอ
หมายเลขสิบครับ
หมายเลขสิบนะครับนางสาวธัญวารีจันทร์ประเสริฐนะครับปิยศและสายสะพายครับ
เหลือเพียงสอง
ต่อจากนี้ไปเป็นรางวัลชนะเลิศ
นางนพมาศผมขอแสดงความยินดี ประกวดหมายเลข หมายเลข หมายเลข หมายเลขสามครับ
หมายเลขสามนะครับ นางสาวนิชการเยาวครุฑนะครับ ได้รับรางวัลชนะเลิศนะครับ ส่วนรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับ ได้แก่หมายเลขเก้า
ครับนะครับ หมายเลขเก้านะครับ
แล้วก็รองชนะเลิศอันดับสามนะฮะ นี่คือชมหน้านะฮะสำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลทั้งหมดนะ